มะเขือยาว ผัดเต้าเจี้ยวนะครับ มีโหระพาแล้วก็ ไก่เป็นชิ้นๆนะครับ ไก่หมักไปแล้ว นี้เราจะต้องทำให้มัน มะเขือเนี่ย หลายคนชอบแบบ จะแข็งๆกรอบๆคุณแหลมจะชอบแบบนุ่มๆนะครับ นุ่มๆก็เติมน้ำครับ เติมน้ำไป แล้วก็ เหมือนเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้มันนิ่มๆ อายุเยอะแล้วยังต้องกินแบบนี้ครับ ดูให้ เนื้อมะเขือเนี่ยเห็นไหมครับ มัน นุ่มๆละ นะครับ ให้มันเละเลยคุณแหลมก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เติม พริกไทยลงไป เดี๋ยวยกใส่จานกินได้ละ มีกระทะดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ มีกระทะ ซื้อจากอีเกียมันลดราคา มันน่ากินมากเลยครับ กินให้อร่อยกันครับ มะเขือยาวผัดกับ ไก่นะครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพาเต้าเจี้ยว ลองชิมกันนะครับ มะเขือ แล้วก็ ใส่โหระพานิดนึง ละลายในปากครับ อร่อยมาก มีประโยชน์นะ อาหารผู้สูงวัย เชิญชิมกันครับ